สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเสนอเมนูบ้านๆนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ชะอมค่ะ แล้วเครื่องปรุงของเรานะคะ จะมีหมูสับ กระเทียมพริกไทย รสดี น้ำตาล แล้วอันนี้จะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เราก็มาดูกันนะคะ ตั้งกระทะ ตั้งไฟให้ร้อน แล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริกกระเทียม แล้วก็หมูสับค่ะ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผัดให้หอมนะคะ ผัดพริกแล้วก็ ผัดกระเทียมหมูสับ 3 อย่างให้หอม ให้สุก อย่าให้หมูเป็นก้อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนแห้งค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ยีอย่าให้หมูเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ สักพักหนึ่งก็ตักพักไว้ในจานก่อนนะคะ ตักพักไว้ค่ะ แล้วก็เอากระทะอันเดิมนะคะ มาตั้งไฟเหมือนเดิม ใส่น้ำมันพืช นิดเดียวค่ะ พอน้ำมันพืชเดือดนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไป1ลูกค่ะ 1ฟองค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับทานได้ 2-3 คนค่ะ เราก็ใช้ตะหลิวนะคะ ขูดกระทะค่ะ เพื่อไม่ให้ไข่แหลกเกินไปนะคะ ขูดค่ะ ขูดไปเรื่อยๆค่ะ พอไข่สุกแล้วก็มาพักไว้ในจานเดิมค่ะ ในจานหมูสับ ทำคนเดียวนะคะ ถ่ายเองทำเองค่ะ ก็เลยตะกุกตะขักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระทะอันเดิมอะค่ะ มาตั้งไฟเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นไปค่ะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึง เพื่อ เราจะให้วุ้นเส้นน่ะสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าไปนิดนึงค่ะ ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็รสดีอย่างละ 1ช้อนชาค่ะ อันนี้น้ำตาลเคี่ยวสูตรเฉพาะนะคะ ถ้าหากไม่มีน้ำตาลเคี่ยวตัวนี้ก็เราสามารถใช้น้ำตาลปี๊บแทนได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บ พอเราใส่แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ผัดค่ะ น้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ใส่มะขามเปียกแล้วเราก็ตั้งไฟเคี่ยวไว้ค่ะ พอดีมันอยู่ในตู้เย็น เราก็เลยเอามาผัดเพื่อให้กลิ่นมันหอม แล้วก็มีรสชาติที่มันแปลกนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน พอให้วุ้นเส้นสุกนะคะ ผัดวนไปค่ะ สูตรนี้ของเราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่ารสดีมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ผัดไปค่ะ วนไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปได้สักพักหนึ่งพอวุ้นเส้นสุก เสร็จแล้วเราก็เอาไข่หมูสับแล้วก็พริกกระเทียมที่เราคั่วให้สุกไปตอนแรกใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าเราใส่ทีหลังเพื่อไม่ให้ไข่นี่มันแข็ง ให้ไข่มีความนุ่มแล้วก็หมูมีความนุ่มนะคะ แล้วก็มาคั่วสักพักนึงค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่ชะอมค่ะ ชะอมนี่เอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ ใส่ชะอมแล้วก็เอาเวลาผัดก็เอาวุ้นเส้นมากลบค่ะ กลบแล้วก็คนๆวนไป สุกได้ที่แล้วนะคะ กลิ่นก็หอมวุ้นเส้นขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จตักใส่จานได้เลยค่ะ นี่ของเราน่ากินมากเลยนะคะ ลองไปหัดทำกันดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพิ่งหัดทำคลิปยังไงกดเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วจะเอาคลิปดีๆ ทำกับข้าวเน้นๆ อร่อยๆ มาให้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ